สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมนทิตาแซ่กือ หรือเรียกว่ามนตี้ก็ได้นะคะ มนตี้เป็นเด็กม้งมาจากหมู่บ้านป่าหวาย อำเภอพบพระจังหวัดตาก และเป็นสาวคริสเตียนด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยมนตี้ขอขอบคุณพระเจ้าตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ที่พระองค์ทรงนำทางและให้โอกาสได้ทำหลายสิ่งหลายอย่าง ปัจจุบันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยพะเยา คณะบริหารธุรกิจและนิเทศศาสตร์ สาขาการจัดการการสื่อสาร และอาจารย์ที่ปรึกษาของพวกเราคือ อาจารย์นวพรเกศสุวรรณหรือที่เรียกว่าครูเก๋ เป็นอาจารย์ที่น่ารักมากๆ ปีนี้มนตี้ได้ทำกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตคริสเตียน ประกวดดาวเดือนของชมรม กิจกรรมจิตอาสา เต้นฮัสเซิลและกิจกรรมทั้งในมหาลัยและนอกมหาลัย ทุกกิจกรรมทำให้ได้เรียนรู้ทั้งสนุกและได้ความรู้แถมยังเสริมสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับเราอีกด้วย งานอดิเรกของมนตี้คือการกินและหาความสุขให้ตัวเอง การได้เล่นเกมกับเพื่อนๆ ร้องเพลงและตัดต่อคลิปค่ะ การตัดต่อคลิปก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์และได้อยู่กับตัวเองอย่างสบายใจ และจะเป็นความทรงจำที่ดีให้กับหลายๆคน ซึ่งมนก็ได้ตัดต่อกิจกรรมวันคริสต์มาสที่โบสถ์นะคะ ตัดไปยิ้มไปเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆสนุกสนานกันมากๆ รู้สึกอบอุ่นใจมากๆเลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ มนก็ยังหารายได้เสริมโดยการเป็นเด็กพาร์ทไทม์ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวจอนเงิน เพื่อหารายได้เสริมให้กับตัวเอง สิ่งที่ภาคภูมิใจก็คือการได้รับบัพติศมาหรือการจุ่มน้ำเพื่อการกลับใจใหม่และประกาศความเชื่อของเรา และการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในพระคริสต์อีกอย่างคือการที่เรานั้นมีความกล้าแสดงออกในการเป็นผู้นำร้องเพลงและอธิษฐานเผื่อทุกคน การรักเพื่อนบ้านให้เหมือนรักตัวเอง และสิ่งที่ภูมิใจที่สุดคือการได้ทุนการศึกษาโดยไม่เป็นภาระพ่อแม่
มูลนิธิเกื้อฝันเด็ก ทุนให้เปล่า เรียนดี ฟรีค่าใช้จ่าย
สี่ปี
ปริญญาตรี
แล้วมาสมัครกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับอนาคตตอนนี้ก็ยังไม่รู้ชัดเจนเลยค่ะ ว่าตัวเองชอบอะไร แต่ปัจจุบันก็รู้สึกว่าตัวเองชอบการเป็นครีเอเตอร์ ชอบถ่ายคลิป รีวิวกิจกรรมและสถานที่ต่างๆ ซึ่งทำให้ได้เรียนรู้และพบเจอผู้คนมากมาย มีความสุขและสนุกมากๆค่ะ แม้ปีนี้จะไม่ได้กลับบ้าน แต่ก็มีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ จะเป็นคลิปที่ได้เก็บความทรงจำดีๆ และได้ให้ทุกคนได้รู้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อัวจ้างดาว